เนี่ย
ครับ
ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
อืม
นะครับ การปฏิบัติตามกฎหมายหมายถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยคือเวลาจะเก็บข้อมูลเราเนี่ยต้องขอความยินยอมจากเราครับคุณสิทธิชัย
ครับ ถูกต้องต้องขอความยินยอมจากเราก่อนนะอืม
ใช่ ต้องขอความยินยอมจากเรานะครับ
อืมอืม
ไม่ขอได้ไหม
อืม
มีเหตุผลไม่ขอได้สำหรับหน่วยงานราชการ
อ่า
ที่ปฏิบัติตามหน้าที่ตามกฎหมายของเขา
ครับ
เขาไม่ต้องมาขอเรานะเช่นเขา
ครับ อืม
ข้อมูลบัตรประชาชนเราเนี่ย
อ่า
ราชการเขามีอยู่แล้วเขาไม่ต้องมาขอเรา
ครับอืมอืม
นะครับ แต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้อะไรที่มันนอกเหนือจากหน้าที่
ครับ
ต้องขอ
อืม
นะครับต้องขออย่างเดียวไม่พอครับคุณสุทธิชัย
ครับ ครับ
ขอแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ด้านไหน ต้องบอกตั้งแต่ต้น
อืม อืม
แล้วถ้าสมมุติไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ในการขอไม่ได้อีก
อืม ก็ไม่ได้อีกเออครับ
นะครับฐานข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะขอดูได้ว่าเคยเก็บอะไร
อืม อ๋อเหรอขอดูได้อืม
ขอดูได้คุณสุทธิชัยบอกผมได้ว่า
อืม อืม
คุณโดมขอดูหน่อยซิคุณโดมเก็บข้อมูลอะไรของผมไป
อืม อืม
ถ้าผมเคยขอคุณสุทธิชัยนะ ในแง่ของการเก็บรักษาเนี่ยถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่
ครับ อืม
นะครับข้อมูลมันมีหลุดรั่วออกไป
ครับ
นะครับไม่ว่าด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่
ครับ
นะครับถ้ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นต้องรับผิดชอบต่อเจ้าของข้อมูลนะ
อืม อ๋อ
คุณอาจจะต้องจ่ายค่าเสียหาย
อืม ครับ
ให้กับเจ้าของข้อมูล
ครับ
นะครับ
ครับอืม
ไม่ว่าจะเป็น ถ้าคุณ ไม่ระมัดระวังมากพอคุณอาจจะติดคุก
อืม ครับ อ๋
เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเพราะคุณไม่ได้ดูแล
อ ครับ ครับ ครับครับ
ครับ
เอาละถ้าผมเป็นบริษัท ผมต้องทำอะไรบ้างวันที่1 มิถุนาปีหน้าเนี่ยผมมีธุรกิจกลางๆมีพนักงานสัก30-40 คน ผมต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
จริงแล้วในแง่ขององค์กรธุรกิจเนี่ยนะครับ
อืม
ต้องเตรียมตัวอยู่3เรื่องใหญ่ๆนะครับก็คือเตรียมตัวเรื่องคน
ครับ อืม
ครับในองค์กร
ครับ
ต้องให้คนในองค์กรทุกคนเนี่ย
อืม
มีความรู้ความเข้าใจเรื่องกฎหมายฉบับนี้
ครับ
ครับไม่ว่ามีพนักงานกี่คนก็แล้วแต่
อืม
ต้องมีพื้นฐานให้รู้เข้าใจ
ครับ
เพราะว่าพนักงานเนี่ย มี2สถานะ
ครับ
ฐานะหนึ่งคือเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล อีกฐานะหนึ่งเนี่ยคือเป็นคนในองค์กร
อืม ครับ
ที่อาจจะไปเก็บข้อมูลคนอื่น
อ่าใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
นะครับเช่น ผมเป็นพนักงานขาย
อืม
ใช่ไหมฮะหรือผมเป็นฝ่าย
อืม
Human Resource ผมเป็นพนักงานการตลาดหรือ
อืม
IT
อืมอืม
แม้แต่ผมเป็นพนักงานฝ่ายผลิต
อืม
ผมก็มีโอกาสละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของคนอื่นในออฟฟิศ
ครับครับอืม
ครับเพราะฉะนั้นต้องให้ทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ในองค์กรเนี่ยนะครับ
อืม
ควรมีคนที่รับผิดชอบ
ครับอืม
มาจากหลายๆแผนกมีฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ขาย IT การตลาดอย่างน้อยเนี่ยพวกนี้ต้องเข้ามาอยู่ในคณะ
ครับ กดอืม
ถ้าองค์กรใหญ่ๆมากๆก็จะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่เรียกว่าเจ้าหน้าที่ข้อมูลส่วนบุคคล Data Protection Officer
ต้องตั้งเลยไหมตำแหน่งนี้ต้องตั้งเลยไหม
DPO ต้องตั้งเลยต้องตั้งเลย แต่เฉพาะองค์กรใหญ่ๆและ
ใหญ่นี่คือแค่ไหนครับใหญ่นี่คือ
จริงๆ ตอนนี้ กฎหมายยังไม่ออก
ครับ
นะครับ กฎหมายลูกว่าจะต้องกี่คน
อืม
แต่ว่ามีการทำ ร่างประกาศกฎหมายลูกเอาไว้ แต่ก็รอคณะกรรมการมาเซ็น
ครับ
นะครับ
อ่าฮะ
ร่างประกาศนี้เนี่ยก็ประมาณ 5,000 คน
5,000 คนอืม
กรณีถ้ามีพนักงาน 5,000 คน หรือมี
ใช่
แสน record นะครับ ธุรกิจโรงพยาบาล
อืม
นะครับ
อืมอืม
ข้อมูลหลุดออกมาเป็นล้าน record อย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
นักท่องเที่ยวหลุดกันออกมาเป็น 10 ล้าน ถามว่าพวกนี้มันคือปัญหา
อืม อืม
ตั้งแต่ในแง่ของคนในองค์กรอาจจะไม่ตระหนัก
ครับ
เรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล
อืมอืม
ใช่ไหมฮะกระบวนการทำงานไม่ได้ซีเรียส
ครับ อืมอืม
เรื่องของ ข้อมูลส่วนบุคคล ระบบไอที
ครับ
ไม่ได้ป้องกันพอ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะ ไอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องบอกเลยว่ากระทบกระเทือนในแง่ของกฎหมายฉบับ
ครับ มีบทลงโทษอย่างไรครับสำหรับกฎหมายนี้
จริงๆแล้วเนี่ย บทลงโทษอย่างนี้ครับ
อืม
คุณสุทธิชัย
อืม
จริงๆกฎหมายฉบับนี้เนี่ย
อืม
ไม่ได้เป็นกฎหมายที่บอกว่าไม่ทำตามแล้วผิด
อืม อืมอืม
แบบชัดแจ้งนะครับคุณสุทธิชัย เพราะว่า
ครับ
ท้ายสุดแล้วเนี่ย สมมุติว่าผมไม่ทำตามเนี่ยแล้ว
อืม
ไม่ได้ละเมิดใครเลย
อืมอืม
ถามว่าผมมีความผิดอะไรไหมก็
ครับ
ผมไม่ได้ละเมิดใคร
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยมีความเสียหายเกิดขึ้น
อืม
มีคนถูกละเมิดเนี่ย
ครับ ครับ
โทษทางอาญาเนี่ยจำคุกไม่เกิน1 ปี
อืม
และหรือปรับไม่เกิน1 ล้าน
มันมีโทษอาญาด้วยไงที่คนกลัว
ที่คนกลัวใช่เลยครับ คุณสุทธิชัย
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย
อืม อืม
ต้องบอกเลยว่าแต่โทษอาญาเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ตัดสินกันง่ายๆ
ครับอืม
คือมันต้องเป็นประเภทว่าทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงอ่ะคุณสุทธิชัย
ต้องร้ายแรงใช่ไหมอืม
ครับ ต้องร้ายแรง อย่างเช่นสมมุติว่าผมยกตัวอย่างนะครับ
อืม
ผม
อืม
มีเบอร์คุณสุทธิชัยอย่างเงี้ยแล้วผมเอาเบอร์คุณสุทธิชัยเนี่ย
อืม อืม
ไปโพสต์ไว้บน Facebook ใครอยากติดต่อคุณสุทธิชัยเบอร์นี้นะครับ
อืม
ถามว่า
อืม
ผมถึงขนาดต้องติดคุกไหม
อืมอืม
อาจจะไม่จำเป็นถูกไหมครับ
อืม อืมอืม
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าโทษนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องซีเรียสมากน้อยแค่ไหน
อืม แต่คนที่เขาเสียหายเขาพิสูจน์ได้ว่าเขาเสียหายใช่ไหมอยู่ที่การพิสูจน์ด้วย
ใช่ใช่ใช่อยู่ที่การพิสูจน์ครับใช่
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นนอกจากโทษในแง่ของโทษอาญาแล้วเนี่ย
อืม
ก็มีโทษทางแพ่ง
ครับเออทุกทางแพ่งก็
โทษทางแพ่งเนี่ย
อืม
จ่ายค่าเสีย ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยไม่เกิน2 เท่า ของความเสียหายจริงของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลอันนี้ตามดุลพินิจของศาล
นั่นสิอืม
ครับซึ่งมันจะเป็นเท่าไหร่ก็ได้
แล้ว
ใช่ไหมครับแต่ไม่เกิน2เท่าแต่
นั่นสิ มันก็อยู่ที่คนที่บอกว่าเสียหายเนี่ยพิสูจน์ว่าเสียหายเท่าไหร่แล้วก็ศาลก็จะฟัง
ใช่คุณสุทธิชัยอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณโดมคุณเอาเบอร์โทรเอาไปผมไปโพสต์ที่อื่นเนี่ยผมเสียหายเยอะมากเลย
อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้องผมสมมุติว่า10ล้านเนี่ย
เออเออเออ
ศาลพิสูจน์ว่าเอ้ยอันนี้จริงเพราะว่ามันเสียหายจริงใช่ไหมทำให้คุณสุทธิชัยเนี่ยขาดความเป็นส่วนตัวสมมตินะ
อืม อืม อืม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 
อันนี้ก็อาจผมอาจจะต้องจ่ายแบบ
อืมอืม
แต่ที่สำคัญเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องของโทษทางอาญาโทษทางแพ่ง
ครับ
ก็คือโทษทางปกครองแปลว่าอะไรครับไอ้สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย
อืม ครับ
สามารถปรับ
ปรับ
สูงสุดโดยไม่ต้องไปถึงศาลนะ
อ๋อปรับได้เลยเหรออ๋อความผิดตามปกครองเออ
ปรับได้เลยครับใช่ครับไม่เกิน5ล้านบาท
โอ้นี่ก็ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยครับอันนี้ซีเรียสกว่าครับเพราะว่าธนาคารเนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้เพราะว่าแบงก์ชาติสั่ง
เออ ธนาคารนะอืม อืม
บริษัทประกันนะประกันชีวิตประกันภัยคปภ.สั่ง บริษัทในตลาดหลักทรัพย์บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ทางกลต.เนี่ยนะครับบอกเลยว่าต้องทำ
เออ เออเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นธนาคารบริษัทประกัน
ครับ
ตลาดเข้าตลาดหุ้นมีข้อมูลส่วนบุคคลเยอะนี่นะ
เยอะมากเยอะมาก
เออ เออ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าคุณต้องทำตาม
อืม
พอรายใหญ่ทำตามเนี่ยตอนนี้อย่างลูกค้าผมคุณสุทธิชัยที่ผมให้คำปรึกษาเนี่ย
อืมอืม ครับ
ก็คือบริษัท ในตลาดหลักทรัพย์ส่วนใหญ่
อืมอืมอืม
นะครับเพราะว่า
ครับ
เขารู้สึกว่า ต้นทุนค่าเสียหายเขาเยอะ เพราะว่าเวลาผิดเนี่ยมันไม่ใช่แค่โทษ5ล้านอาจจะน้อยอะสำหรับเขาเนาะ
ใช่ อืม ใช่ใช่
CEO ติดคุกนี่เรื่องใหญ่นะ
อืมอ๋อใช่ใช่
ใช่ไหม CEO ติดคุกนี่เรื่องใหญ่แต่ที่เรื่องใหญ่กว่านั้นคือความเสียหายในเรื่องของ
ถูกต้อง เรื่องใหญ่
branding ความน่าเชื่อถือ
แบรนดิ้ง อ๋อ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องถูก
เราจะกล้าไหมคุณสุทธิชัยว่าเฮ้ยบริษัทนี้เอาข้อมูลเราหลุดรั่วออกไปเนี่ย
ใช่
เราจะไปกล้าใช้บริการเขาไหม
ไม่ได้เลยจะเป็นบริษัทจะเป็นธนาคารจะเป็นบริษัทประกันหรือใครก็ตามแต่เฮ้ยอยู่ดีๆคุณทำเอาข้อมูลผมรั่วออกไปได้ไงแค่นั้นไอ้ความน่าเชื่อถือมันหายไปตรงเนี้ยเสียหายที่สุด
เสียหายที่สุดเสียหายที่สุดแล้วมันกอบกู้ยาก
อืม อืม อืม
นะครับแล้วในยุคสมัยนี้เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าข้อมูลของประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าทุกองค์กรต้องเริ่มจัดอบรมพนักงานก่อน
อ่าอบรมก่อนเลยนะเออ
อารมณ์พนักงานก่อนไม่ต้องอบรมทั้งหมดก็ได้เพราะว่าเริ่มต้นเนี่ย
อืม
อบรมทีมงานที่เราคิดว่าจะเป็นต้อง
อืม อืม
ทำงานเรื่องนี้
ครับ
นะครับไอ้อบรมพนักงานไปใกล้ๆก็ได้
ครับ อืมอืม
นะเพราะว่าเดี๋ยวอบรมเร็วไปเดี๋ยวจะลืม นะครับแต่อบรมทีมงานที่ต้องมาจัดการเรื่องนี้ก่อน
ครับ อืมอืม
นะครับหลังจากอบรมแล้วเนี่ย
อืม
อย่างที่บริษัทผมเนี่ยก็จะมีเว็บไซต์ให้เลยชื่อ
ครับ
pdpa.online.th
pdpa
online
online
th นะครับซึ่งสามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยครับมีคู่มือดูอะไรต่างๆเนี่ยคุณสุทธิชัย
อืม ครับ
ก็เข้าไปดูเลยแล้วก็
ครับ
เข้าไปดูว่าจะต้องทำแบบไหนยังไง
ครับครับ
แล้วก็วันนี้เองเนี่ยทางบริษัทผมแล้วก็ทาง ICDL ซึ่งเป็น
อืม
มูลนิธิในการพัฒนาทักษะดิจิทัลจากสหภาพยุโรปเนี่ย
ครับ
ก็จับมือกับสภาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม
อ๋อ ครับอืม
DCT
ครับ
นะครับก็ทำหลักสูตรฝึกอบรมเลยออนไลน์เป็น e-learning เพราะฉะนั้นใครสนใจก็เอาดูจากเว็บนะครับอ่านแล้วก็เอาคู่มือเอาอะไรต่างๆไปใช้
อืม ครับ ครับครับ
อยากได้มากกว่านั้นก็จ่ายเงินอบรม
อืม
e-learning
e-learning มีให้ครับฉะนั้นบริษัทของคุณโดมเนี่ยให้คำปรึกษาก่อองค์กรต่างๆที่ต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับพรบฉบับนี้นะครับ
ให้ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้งปรึกษาทั้งทุกขั้นตอนเลยใช่ไหมปรึกษาให้
ทุกขั้นตอนใช่ครับ
training ด้วยฝึกให้พนักงานด้วย
training ด้วย ใช่ครับ
แล้วก็พอกฎหมายนี้ใช้จริงนี่ยังทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาได้ไหมอย่างน้อยช่วงต้นๆทุกคนบอกอันนี้เราทำได้ไหมอันนี้ไม่ทำนะครับอันนี้สำคัญนะเพราะว่าถ้าบริษัทเนี่ยมังงมงาหราเองทำเอง
ได้ ได้เลย ใช่ครับ
เราไม่รู้ขั้นตอนไม่รู้ว่าตรงไหนละเอียดอ่อนตรงไหนทำก่อนหลังได้เนี่ยก็จะมีปัญหาพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
อืม
ทีนี้ผมเรียนคุณสุทธิชัยอย่างนี้นะฮะ
อืม
ที่เก็บข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเป็นสองประเภทประเภทหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าผู้
ครับ อืม
ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ
นะครับคือเป็นคนที่บอกเลยว่าฉันอยากเก็บข้อมูลอะไรบ้าง
อืม อืมอืม
อีกประเภทหนึ่งเราเรียกว่าผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล
อืม ครับอืม
ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยยกอย่างเช่น event organizer นะครับ
ใช่ใช่อืม
อย่าง เราอย่างสมมติว่าบริษัทผมเนี่ยจ้างบริษัท
อืม
Event Organizer เนี่ยผมเป็นผู้ควบคุมข้อมูล
อืม
Event Organizer เนี่ยเป็นผู้ประมวลข้อมูล
อืมอืมอืม
โทษหนักเบาเนี่ยไม่เท่ากัน
อ๋อเลยครับอืม
โทษหนักเบาไม่เท่ากัน
อืมอืม
ทีนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยเราถึงเห็นว่า บริษัทใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วน
อืม ครับ
จ้าง vendor vendor ส่วนใหญ่เป็นผู้ประมวลผลข้อมูล
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้น vendor เนี่ยก็ต้องมาศึกษาเรื่องพวกนี้อันนี้เป็นเหตุ
ครับอืมอืม
ที่สำคัญในขณะเดียวกันเนี่ย
อืม
กฎหมายฉบับนี้คุณสุทธิชัย
ครับ
ในต่างประเทศเนี่ยในยุโรปเนี่ย
อืม
เป็นเครื่องมือในการกีดกันทางการค้า
นี่ไงนี่แหละนี่แหละจะโดนละโดยที่เราไม่ตัวก็จะกีดกันทางการค้าอ้างไว้อยู่ไม่ได้มีกฎหมายอย่างนี้อยู่ไม่ทำตามฉันไม่ครบด้วยอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ในขณะเดียวกันอีกมุมหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า
อืม
เป็นกฎหมายในการปกป้องข้อมูลของประชากร เพราะฉะนั้นเมืองไทยเนี่ยในกฎหมายฉบับนี้ PDPA นะคุณสุทธิชัย
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราส่งข้อมูลออกไปนอกประเทศ
ครับ
นะครับ
อืม
ต้อง ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะต้องรู้ จะต้องมีการบันทึกก็คือคนที่เก็บคนที่ทำหน้าที่บอกคนอื่นว่าฉันจะเก็บข้อมูลเธอแบบนี้
ผู้ควบคุม ผู้ควบ เจ้าหน้าที่ของบริษัทเราเองเนี่ยนะอ่า
ตัวบริษัทเนี่ยที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยต้องรู้อย่างเช่น ก็ใช้วิธีเอาแลกบัตรให้ไปนะครับก็เสร็จแล้วเนี่ยเรามีกล่องกล่องหนึ่งปิดทุกอย่างไม่ให้พนักงานเห็นคือสุดท้ายต้องให้เขามั่นใจว่าพนักงานเราไม่หลอก
ครับ อืม อ่า ก็ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับตรงนี้แหละที่บริษัทของคุณโดมเนี่ยจะให้คำปรึกษาได้
ใช่ครับ
ในทุกขั้นตอนเลยนะครับ
ใช่ครับ ทุกขั้นตอนครับผม
ได้เลยครับ
ครับแล้วก็
อืม
ทีมงานของผมตอนนี้เนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่นะครับถูกพัฒนาและถูกอบรม
อืม
นะครับจากหลักสูตร ICDL จากสหภาพยุโรป
อ่า
ครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีที่ปรึกษาเนี่ยตอนนี้ประมาณ
ครับ
20 คน
อืมอืมอืม
นะครับ
ครับ
องค์กรแล้วก็มีหลักสูตร e-learning มีที่ปรึกษา 20 คน
อืม อืมอืม
ให้คำปรึกษาเนี่ยตอนนี้ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกเป็นบริษัทขนาดกลางใหญ่
ใช่ใช่ผมแค่บริษัทขนาดเล็กขนาดกลาง
ครับถ้าเป็นบริษัทเล็กๆเราก็เล็กเราบอกว่าอย่ามาเสียตังค์ให้ผมเลย
อืม
คุณยังไม่จำเป็นคือเกรงใจ
<laughs>
นะฮะ
เอาแล้วแบบกลางนี่แหละซึ่งมีเยอะมากเป็นล้านล้านบริษัทอ่ะอืมอืม
เพราะว่า ครับครับ ครับแล้วก็บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ใช่
อืมอืมอืม
ครับเพราะนั้นเนี่ยก็อยากฝากทุกท่านครับว่า
ครับ
ในแง่ของการเตรียมตัวเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องที่ปล่อยปละละเลย
ใช่
เจ้าของบริษัทหรือผู้บริหาร CEO เนี่ย
อืม
ต้องมาดูเอง
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคุณสุทธิชัยบอกว่ามันมีโทษอาญาเนี่ยโทษอาญาเนี่ยมันโอนให้คนอื่นไม่ได้
เออ
มันเป็นโทษของกรรมการผู้จัดการ
<laughs> โอ้ถูกต้องถูกต้องอันนี้แหละ
มันไม่สามารถโอนให้พนักงาน
เออ <laughs> โอนไม่ได้ครับแล้วคนที่รับผิดชอบเนี่ยเขาก็ในกฎหมายระบุเลยใช่ไหมบริษัทที่รับผิดชอบคือใคร
โอนไม่ได้ ใช่ก็คือ
รู้สึกกรรมการบริษัทด้วยป่ะ
ครับกรรมการบริษัทด้วยครับ
โอ
แต่ว่ากรรมการบริษัทเนี่ยต้องถือว่าถ้ากรรมการบริษัทที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
้ ก็อาจจะไม่โดน
อา จจะไม่โดน
แต่ว่าตัว
ว่าใน
CEO อะกรรมการผู้จัดการที่โดนแน่ใช่ไหมครับ
แน่โดนแน่ครับโดนแน่
รับผิดชอบแน่อืมอืม
รับผิดชอบแน่จะบอกว่าอันนี้เป็นไอ้พนักงานผมเก็บข้อมูลไม่ละเอียดเองเพราะฉะนั้นให้พนักงานรับผิดชอบไปอันนั้นไม่ได้
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือเราไม่สามารถโอนความรับผิดชอบของเราไปให้กับคนอื่นได้ในกรณีนี้
ไม่ได้ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้สำคัญมากเลยครับฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่าบริษัทต่างๆก็ กำลังต้องหาที่ปรึกษาหาข้อมูลหาความรู้เพื่อที่จะทำตามกฎหมายนี้ได้และต้องขอบคุณมากเลยครับคุณโดมครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง แล้วก็เชื่อว่า ขั้นตอนจากนี้ไปจะมีความสำคัญแล้วก็จะเป็นก้าวอีกก้าวหนึ่งนะครับที่เราจะยกระดับมาตรฐานของเราเนี่ยไปสู่สากล ดังนั้นจะชอบไม่ชอบพร้อมไม่พร้อมถ้าเขาประกาศว่าบังคับใช้1 มิถุนาปีหน้าแล้วก็ทุกคนต้องพร้อมนะครับฉะนั้นถ้าต้องการคำปรึกษาต้องการขอ ข้อแนะนำต่างๆโทรศัพท์หรือติดต่อไปได้ที่บริษัทนี้จะขึ้นหน้าจอให้นะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านมีโอกาสได้เตรียมพร้อมพร้อมๆกันครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับคุณโดมครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณสุทธิชัยครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ